ทุกครั้งนะครับที่ป๋าทัตจะทำคลิปเนี่ย สมมุติว่าเรามีเรื่องนึงที่คิดว่าเออวันเนี้ยจะพูดเรื่องนี้ เชื่อไหมว่ามันจะมีเรื่องแบบโอ้โหสารพันปัญหาเลย เข้ามาอยู่ในหัวสมองป๋าทัตมากมายเลย นั่นแสดงให้รู้ว่าไงรู้ป่ะ ว่าประเทศเราเนี่ย มันต้องแก้ที่โครงสร้าง คือปัญหามันเยอะมาก แล้วมันสะสมหมักหมม จนยากที่จะแก้นะพูดตรงๆอ่ะ บางครั้งป๋าทัตก็อยากให้เหมือนกับว่าแม่งตายหากันให้หมดให้มัน แบบ reset ไปเลย จริงๆนะหลายหลายคนเขาก็คิดแบบป๋าทัตนะคือโลกเนี่ยให้แม่ง reset ไปโดยเฉพาะประเทศไทยให้แม่ง reset ไปเลย ให้ reset ให้ตายหาให้หมดเลย ให้หมดไปเลยหรือเช่นน้ำท่วมโลกเกิดภัยพิบัติให้แม่งตายหาให้หมด จริง คือบางครั้งปัญหาเนี่ยแม่งเป็นอยู่ที่โครงสร้าง โครงสร้างที่มัน มันเป็นโดมิโนคือมันจะเกิดปัญหาตั้งแต่ องค์กรเล็กไปองค์กรใหญ่ไปองค์กรระดับ ระดับเอ่อ จังหวัด ระดับระดับภาคระดับประเทศ โยงใยไปโยงใยมาพอคิดสรุปอ่ะ มันก็คือปัญหาเกิดจากรัฐธรรมนูญ ป๋าทัตโคตรเบื่อเลยนะเบื่อหลายคน เบื่อแล้วก็รู้สึกรังเกียจมันด้วย หลายคนที่มัน ชอบพูดทำนองว่า ไม่ใช่พูดทำนองมันพูดตรงๆเลยแก้รัฐธรรมนูญได้อะไรมันโอ้โหแบบ คือ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเกิดมาเป็นคนนะ แล้วแล้วมึงไม่รู้เข้าไม่ถึงปัญหาของตัวเอง ปัญหาของตัวเองใกล้ตัวที่สุดคุณยังเข้าไม่ถึงอ่ะ แล้วชีวิตคุณจะเจริญได้ไง แล้วคนแบบเนี้ยจะให้มามีปากมีเสียง เอาไม้ไปจ่อปากอย่างเงี้ยเหรอแล้วให้ออกความเห็นอย่างเงี้ยเหรอก็พากันชิบหายหมดอ่ะ เพราะความเห็นมันออกจากความคิดเนี่ย ความคิดที่คุณแม่งขี้เท่อมาก แล้วคุณมาออกความเห็น คุณดูระบบยุติธรรมเนี่ย คุณดูระบบยุติธรรมประเทศไทย มันแทบไม่หลงเหลือความยุติธรรมอย่างที่ป๋าทัตบอกว่าไม้หลักที่มันควรเป็นไม้หลักของแผ่นดินของประเทศแม่งกลายเป็นไม้หลักปากขี้เลนโยกไปโยกมาตัดสินเออเอ็นเอียงโดนคำสั่งคนนู้นสั่งได้คนนี้สั่งได้ ไม่ยึดโยงกับประชาชน ดู องค์กรอิสระทุกองค์กรไม่มีอะไรยึดโยงกับประชาชน ดูการเลือกสวที่ผ่านมาแม่งพยายามที่จะทำให้ไม่ยึดโยงกับประชาชน แล้วแล้วดูการตัดสินดูการสรุปมันพวกมากลากไปดูอย่างเมื่อวานตัดสินเรื่องอาจารย์นันทนา อาจารย์นันทนา ควรจะเป็นการมาธิการ เกี่ยวเรื่องการเมืองการปกครอง ปรากฏเป็นไงอาจารย์นานาถูกกีดกันไม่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 ถูกเลือกเข้าไป แล้วก็อาจารย์นานาเขาก็พูดก็ป๋าทัตก็พูดเนี่ย เอาคนขายหมูเข้าไป แล้วเขาจะมีความรู้ด้านนี้ไหมล่ะ แล้วเอามาเป็นการมาธิการคุณรู้ไหมว่าการมาธิการน่ะเป็นขั้นตอนในการโกงกินง่ายมาก ถ้าแค่ไปหัวกับ หน่วยงานนั้นๆในหรือ องค์กรนั้นๆที่คุณจะต้องเข้าไปตรวจสอบแค่คุณหัวกันปล่อยให้งบประมาณผ่านแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแบ่งเค้กกันก็จบแล้วการมาธิการ การมาธิการมีทั้งสสและสวการมาธิการเป็นขั้นตอนแรกเลยในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเดินไปอย่างถูกต้อง แล้วถ้าคุณเอาคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่ตรงสายงานไม่ตรง หน่วยงานที่ การมาธิการนั้นๆแล้ว ไม่รู้ข้อกฎหมายในในหน่วยงานนั้นๆแล้วเอาคนแบบที่ไม่รู้เลยเข้าไปอ่ะแล้วมันจะเข้าใจไหมอ่ะมันจะเข้าใจปัญหาไหมล่ะมันจะรู้วิธีป้องกันไหมล่ะมันจะรู้ไหมล่ะว่างบประมาณควรที่จะ ลงไปเท่าไหร่จัดสรรเท่าไหร่ตัดงบเท่าไหร่ แล้วอาจารย์นันทนาเขาเพียงแค่พูดว่าเอาสว ขายขายหมู เอาคนขายหมูเข้าไป ถามหน่อยการที่เขาพูดเนี่ยเขาเจตนาเพื่อให้ประเทศชาติเพื่อให้สวมีศักดิ์ศรี มีเกียรติแต่คุณกลับ ลงโทษโอ้โหผิดจริยธรรมร้ายแรงเลยเหรอถามจริงๆอ่ะผิดจริยธรรมร้ายแรงเลยเนี่ยป๋าสนุบอกมันต้องแก้ทุกอย่างที่โครงสร้าง แล้วถ้าไม่กล้าแก้ที่โครงสร้างนะประเทศแม่งก็อยู่แบบนี้แหละ การที่ ประชาชนที่ด้อยการศึกษา มีจำนวนมากทั้งทั้งที่โลกเดินมาไกลเยอะเกินแล้ว แล้วคนที่ด้อยการศึกษา ยังมีปากมีเสียงมีแนวความคิดที่ที่ด้อยการศึกษาอยู่ ไม่ทันโลก บางคนเราอย่านึกนะว่าเขาอายุเยอะ เอ่อจะมีประสบการณ์ใช่เขามีประสบการณ์แต่เป็นประสบการณ์ยุคนั้นอ่ะ ซึ่งเขาไม่ทันยุคนี้อ่ะ ป๋าทัตจึงบอกป๋าทัตเป็นคนค่อมยุคและพยายามที่จะศึกษา เรา ความรู้ไม่ได้เยอะเราไม่ได้เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอก ใช่ไหมดังนั้นถึงว่าเราต้องยิ่งต้องค้นคว้าต้องใฝ่หา เพื่ออะไรเพื่อให้ทันโลก เพื่อให้อยู่กับโลกยุคใหม่ให้ได้ แต่ปรากฏว่า หลายคนที่พยายามทำแบบป๋าทัตเนี่ยแต่ถูกกีดกัน อาจารย์นันทนาเขาไม่ได้มีเจตนาด้อยค่า ไม่ได้ชี้ชัด ไม่ได้ แจงแบบละเอียดยิบว่า เป็นยังไง แต่เขาเปรียบเทียบ ตัวเขาเองกับ กับสวที่มาจากอาชีพขายหมูอย่างเงี้ย ก็ตีความว่าด้อยค่า เนี่ยผมป๋าทัตต้องบอกว่านี่มันสองมาตรฐานเนี่ยก็คือถ้าฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยคิดอะไรทำอะไรกระดิกอะไรหายใจแรงเนี่ยก็จะโดนหมด แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์หนุนอนุรักษ์นิยม แล้วก็กลุ่มพวกนี้ก็คือทำเพื่ออนุรักษ์อย่างเดียว ทำเพื่ออำนาจเก่าอย่างเดียว แล้วไม่โดยไม่อิงไม่คิดถึงประชาชนแม้แต่ลูกหลานตัวเองที่เป็นประชาชน แล้วเราจะฝากชีวิตฝากประเทศไว้กับคนแบบนี้ ซึ่งมันมีจำนวนมากแบบในสวเนี่ยเห็นว่าเมื่อวานมติลงมาหนึ่งร้อยสามสิบกับเท่าไหร่ยี่สิบหก ไม่ไม่ลงคะแนนสองไม่ไม่ออกเสียงสิบ เนี่ยคือพวกมากอ่ะ สวสีน้ำเงินก็อยู่ฝ่ายร้อยสามสิบหมดสวที่มาจากสายทหารก็มี เห็นไหม แล้วประเทศมันจะเดินได้ไงถามหน่อยดิ คนอย่างอาจารย์นันทนาคุณไปตัดออกมาได้ไง ฮะคุณไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่คุณก็รู้นะ เขาเป็นนักพูดนักประชาธิปไตยนักคิด มีความรู้ความสามารถ เข้าใจปัญหาขององค์กรที่จะเข้าไปเป็นกรรมาธิการ เขาก็ต้องอดที่จะคิดไม่ได้ว่าทำไมคนอย่างฉันเนี่ยตกสำรวจได้อย่างไร แต่คนอีก คนหนึ่งกลับได้ ได้เข้าไปอย่างนี้ มันก็ต้องอดคิดไม่ได้ตามภาษามนุษย์อ่ะ เพราะอะไรเจตนาเขาเพื่อต้องต้องการทำเพื่อบริหารเพื่อพัฒนาประเทศ แต่คุณไม่ต้องการให้คนเก่งๆมาพัฒนาพัฒนาประเทศ เนี่ยพอพอพูดแล้วป๋าทัตก็นึกถึงธนาธรนึกถึงพิธา คือสองคนเนี้ย เขา มีฐานะ เขาไม่ต้องมาเล่นการเมือง เขาก็อยู่ได้ คุณไม่เคยคิดเหรอว่าทำไมเขาถึงมาเล่นการเมือง แล้วทำไมเขาถึงมีนโยบายเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนอยู่อย่างนั้น คนอย่างเงี้ยที่ควรจะพูดคำว่าหน้าแบบนี้เหรอที่จะโกง ไม่ไม่ไม่ใช่คนอย่างอย่างกัน ที่มีคนมาออกมาแก้ตัวบอกว่าหน้าอย่างนี้เหรอที่จะโกง เพราะทุกอย่างมันมันชัดเจน ทุกอย่างมันเห็นชัดแหละว่าโกงหรือไม่โกงป๋าทัตไม่อธิบายทุกคนเขาก็รู้อะไรก็ตามที่มันไม่โปร่งใสนะอะไรก็ตามที่ถามแล้วตอบไม่ได้ อะไรก็ตามที่มันมีการหมกเม็ดมีการบิดเบือน ก็มันส่อทุส่อในการทุจริตส่อในการที่จะวางแผนโกงทั้งนั้น นะส่วนคนที่เขามาแบบตรงๆมาแบบซื่อๆมาแบบธนาธรมาแบบพิธา คนพวกนี้เขาหวังดีต่อประเทศชาติ จนป๋าทัตรู้สึกคิดคิดว่าไงรู้ อย่างธนาธรกับพิธาเนี่ย ไม่เหมาะสมกับประเทศที่มีชนชั้นปกครองที่เลวร้าย ที่มีชนชั้นปกครองที่ชั่วร้าย ที่มีชนชั้นปกครองที่ไม่รักประชาชน เขาไม่เหมาะเลยเขาดีเกินไปอ่ะถ้าตรงๆคือเขาดีเกินไป แล้วชนชั้นปกครองพวกเนี้ยอย่างที่ป๋าทัตบอกให้ไปอ่านสามก๊กแล้วจะเข้าใจ ชนคนพวกนี้เขาไม่ต้องการใช้คน เก่งและไม่ต้องการใช้คนดี แต่เขาต้องการใช้คนเลว คนเก่งแต่เลวอ่ะเขาต้องการใช้หรือบางครั้งเขาใช้คนที่ไม่เก่งด้วยซ้ำไปเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาสามารถที่จะสอนที่จะชี้แนะง่าย แล้วยิ่งถ้าเป็นคนขี้ขลาดด้วยเป็นคนเลวด้วยเนี่ยมันศีลมันเสมอกับเขาไง บอกตรงนะประเทศประเทศไทยอ่ะ มันไม่เหมาะจริงอ่ะบอกตรงเลยคนดีๆที่มาคิดนโยบายเพื่อประชาชนไม่เหมาะกับประเทศนี้จริงๆเพราะประเทศนี้มันศีลมันต่ำคือชนชั้นปกครองศีลมันต่ำแต่ถ้าไม่ได้เอ่ยนะไม่เป็นใครอ่ะแต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยประเทศมันก็ต้องอยู่แบบเนี้ย
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ